A Day Bulletin Podcast Conversations for All. Recounted. สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ Recounted กันอีกครั้งนะครับ และในตอนนี้ก็เป็นตอนที่ 3 แล้ว ขอเปลี่ยนมาเล่าเนื้อหาเบาๆกันบ้างครับ เนื่องจากในวันที่ออกอากาศวันแรกใน EP นี้ ตรงกับวันขอบคุณพระเจ้าของทางฝั่งอเมริกาเหนือ จึงขอเล่าเกี่ยวกับเทศกาลนี้ ซึ่งมีไก่งวงมาเกี่ยวข้อง สำหรับชาวอเมริกันนะครับ ไก่งวงถือเป็นสัญลักษณ์ของวันขอบคุณพระเจ้า ซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 4 ในเดือนพฤศจิกายนของทุกปี และเป็นหนึ่งในอาหารจานหลักสำหรับการเฉลิมฉลองในเทศกาลนี้ด้วย ที่สำคัญ ไก่งวงในภาษาอังกฤษคือคำว่า turkey สะกดตรงกับชื่อประเทศตุรกีเป๊ะๆนำมาซึ่งความสงสัยอีกว่า หรือไก่งวงจะมีที่มาจากประเทศตุรกี เพื่อไขข้อข้องใจ Recounted ในตอนนี้จะช่วยหาคำตอบให้คุณครับ ไก่งวงเป็นสัตว์ปีกในสกุลเมลากริส จัดเป็นนกที่บินไม่ได้เช่นเดียวกับไก่ นกยูงและนกกระจอกเทศ แต่ไก่งวงมีลักษณะเด่นบริเวณหัว เพราะเป็นผิวหนังย่นๆ ไม่มีขนขึ้น ในปัจจุบันแบ่งออกเป็น2สปีชีส์ใหญ่ๆ ก็คือ Meleagris gallopavo หรือสายพันธุ์ท้องถิ่นในทวีปอเมริกาเหนือและเม็กซิโก นิยมเลี้ยงเป็นอาหาร และ Meleagris ocellata เป็นสายพันธุ์ที่พบในคาบสมุทรยูกาตันของเม็กซิโก ถึงตรงนี้อาจจะสงสัยกันนะครับว่า ทั้งๆที่ไก่งวงเป็นสัตว์ดั้งเดิมในทวีปอเมริกา แต่ทำไมถึงเรียกว่า turkey ซึ่งบ่งบอกชัดเจนว่ามาจากตุรกี ครับก่อนที่จะตั้งคำถามว่าทำไมสัตว์ปีกที่มีพื้นเพเดิมอยู่ในทวีปอเมริกาอย่างไก่งวง กลับมีชื่อเรียกเป็นประเทศตุรกี ก็ขออยากให้ผู้ฟังทุกท่านลองพิจารณาดูชื่อเรียกไก่งวงในภาษาอื่นๆซะก่อน แล้วคุณจะรู้สึกประหลาดใจมากขึ้นไปอีก เพราะตัวอย่างภาษาเหล่านี้ก็นำชื่อประเทศมาเรียกเป็นชื่อไก่งวงเช่นกัน ลองดูตัวอย่างนะครับ ในภาษาตุรกี เรียกไก่งวงว่าฮินดี ซึ่งหมายถึงภาษาฮินดีในประเทศอินเดีย ส่วนภาษาฮินดีเรียกไก่งวงว่าเปรู เช่นเดียวกับภาษาโปรตุเกสที่เรียกไก่งวงว่าเปรูเช่นกัน ภาษาฝรั่งเศส เรียกไก่งวงว่าดาน จากคำเต็ม coq d'Inde แปลว่าไก่อินเดีย ภาษารัสเซียเรียกไก่งวงว่าอินจุก แปลว่าอินเดีย และภาษามาเลนะครับ เรียกไก่งวงว่าอายัมบาลันดา แปลว่าไก่ฮอลแลนด์ สำหรับสาเหตุที่ภาษาอังกฤษใช้ชื่อประเทศตุรกีมาเรียกไก่งวงนั้น คงต้องย้อนกลับไปยังจุดเริ่มต้น เมื่อครั้งที่ชาวยุโรปได้ไปบุกเบิกแผ่นดินอเมริกาในช่วงศตวรรษที่ 16 ถึง 17 หลังจากที่คริสโตเฟอร์โคลัมบัสค้นพบทวีปอเมริกาในปี 1492 ศตวรรษถัดมาจึงเป็นช่วงแรกๆที่ชาวยุโรปเดินทางไปแสวงโชคยังดินแดนใหม่ เมื่อนักสำรวจเห็นไก่งวง ซึ่งมีลักษณะคล้ายคลึงกับไก่ต๊อกที่พวกเขารู้จักอยู่ก่อนแล้วนะครับ จนทำให้เกิดความเข้าใจผิดและเผลอคิดไปว่าเป็นไก่ชนิดเดียวกัน ซึ่งตุรกีในตอนนั้นยังปกครองด้วยจักรวรรดิออตโตมัน ไก่ต๊อกส่วนใหญ่ต่างขนส่งมาจากเรือของพ่อค้าชาวตุรกี ในที่สุดจึงเรียกไก่ที่พบในดินแดนใหม่ว่าเตอร์กี ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้ว ไก่งวงเป็นสัตว์ประจำถิ่นที่นี่ และไม่เกี่ยวข้องใดๆกับประเทศตุรกี และไก่งวงในภาษาตุรกีล่ะ เรียกเตอร์กีด้วยไหม คำตอบคือไม่ครับ แต่กลับเรียกว่าฮินดี รวมไปถึงภาษาฝรั่งเศสและภาษารัสเซีย ต่างก็เรียกไก่งวงว่าอินเดียทั้งนั้น ซึ่งเรื่องนี้มีภูมิหลังทางประวัติศาสตร์ครับ อย่างที่เรารู้กันว่าคริสโตเฟอร์โคลัมบัสค้นพบทวีปอเมริกาเป็นคนแรก แต่ความเข้าใจเรื่องเส้นทางเดินเรือของเขาในขณะนั้น คือการล่องเรือไปทางตะวันตกจนเจอประเทศอินเดียตามทฤษฎีโลกกลม เมื่อพวกเขาไปเจอไก่งวงในดินแดนใหม่ จึงคิดว่าเป็นไก่จากอินเดีย แต่ความเชื่อของโคลัมบัสที่คิดว่าดินแดนนี้เป็นอินเดียถูกหักล้างโดยอเมริโกเวสปุชชี เขากล่าวว่านั่นเป็นทวีปใหม่ที่ยังไม่มีคนยุโรปเดินทางไปสำรวจต่างหาก ซึ่งก็คือทวีปอเมริกาในปัจจุบัน ส่วนภาษาโปรตุเกสที่เรียกไก่งวงว่าเปรู เพราะเป็นการเหมารวมว่าประเทศเปรูคือตัวแทนของทวีปอเมริกา ก่อนที่คำนี้จะถูกคนอินเดียยืมมาใช้ในภาษาฮินดี นั่นก็คือคำว่าเปรูเช่นกัน แม้ว่าในหลายภาษาจะเรียกไก่งวงเป็นชื่อประเทศต่างๆ แต่ก็ยังมีภาษาอื่นๆอีกมากที่เรียกไก่งวงจากลักษณะภายนอก เช่น ภาษาไทย เรียกไก่งวง เพราะมีจะงอยลักษณะคล้ายงวงช้าง ภาษาสเปนเรียกไก่งวงว่าพาโวแปลว่านกยูง ส่วนภาษาจีนเรียกว่าหัวจี แปลว่าไก่ไฟ ภาษาญี่ปุ่นเรียกชิจิเมนโจ และภาษาเกาหลีเรียกว่าชิวมยอนโจ ซึ่งทั้งสองภาษาแปลว่านกเจ็ดหน้าเหมือนกัน ส่วนชื่อของ Thanksgiving หรือเทศกาลขอบคุณพระเจ้านะครับ ให้ความรู้สึกว่าเป็นเทศกาลของชาวคริสต์ก็จริง แต่พื้นที่ที่ถือปฏิบัติประเพณีนี้ก็คือทวีปอเมริกาเหนือ ประกอบด้วยสหรัฐอเมริกาและแคนาดาเท่านั้น โดยที่มาที่ไปมีความเกี่ยวข้องกับการสำรวจทวีปใหม่ในช่วงศตวรรษที่ 16-17 ในอดีต ชาวอังกฤษที่นับถือศาสนาคริสต์นิกายพิวริตัน ออกไปแสวงโชคที่โลกใหม่หรืออเมริกาในปี 1620 โดยบริเวณที่ชาวอังกฤษมาตั้งอาณานิคมอยู่ในยุคแรกนั่นก็คือเมืองพลีมัธรัฐแมสซาชูเซตส์ในปัจจุบัน ช่วงเวลาที่ชาวอังกฤษมาแสวงโชคถึงโลกใหม่ เป็นช่วงฤดูหนาวที่โหดร้าย บางคนทนหนาวไม่ได้จนตาย คนที่รอดร่างกายก็อ่อนแอจากการเจ็บป่วย ในปีต่อมา พวกเขาได้ชาวพื้นเมือง นั่นก็คือชาวอินเดียนแดงนะครับ ช่วยสอนปลูกพืชผลและจับปลาในแม่น้ำ จนกระทั่งพวกเขาเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เป็นจำนวนมาก ทำให้ในฤดูใบไม้ร่วงปี 1621 ชาวอังกฤษและชาวพื้นเมืองต่างร่วมกันเฉลิมฉลองกันยาวถึง 3 วัน ถือเป็นวันขอบคุณพระเจ้าครั้งแรกในโลก จากเหตุการณ์นี้นะครับ จึงกลายเป็นประเพณีปฏิบัติเรื่อยมาในฤดูใบไม้ร่วงของทุกปี ตั้งแต่สมัยยังเป็นอาณานิคม จนกระทั่งประกาศเอกราชและก่อตั้งประเทศสหรัฐอเมริกา แต่วันที่ฉลองก็ยังมีความแตกต่างกันในแต่ละพื้นที่ จนกระทั่งในปี 1863 ประธานาธิบดีอับราฮัมลินคอล์นกำหนดให้วันขอบคุณพระเจ้าเป็นวันหยุดราชการทั้งประเทศ ซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีสุดท้ายของเดือนพฤศจิกายน ก่อนที่ปี 1941 ประธานาธิบดีแฟรงคลิน ดี รูสเวลต์จะปรับให้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 4 ของเดือนพฤศจิกายน และเป็นมาตรฐานมาจนถึงปัจจุบัน สำหรับไก่งวงอันเป็นสัญลักษณ์ของวันขอบคุณพระเจ้า เดิมทีไม่ใช่เมนูที่เกิดขึ้นในวันขอบคุณพระเจ้าครั้งแรกของเมืองพลีมัธ แต่ที่กลายเป็นเมนูอาหารหลักของวันนี้ก็ด้วยสาเหตุง่ายๆ คือเป็นสัตว์ที่มีมากในแถบนิวอิงแลนด์หรือแถบตะวันออกเฉียงเหนือของอเมริกา และสมัยนั้นไม่นิยมฆ่าวัวหรือไก่เพื่อเป็นอาหาร แต่เลี้ยงเพื่อผลผลิตเช่นนมหรือไข่มากกว่า ในขณะที่ไก่งวงตัวใหญ่สามารถกินได้ทั้งครอบครัว จึงกลายเป็นอาหารที่ขาดไม่ได้ในเทศกาลนี้ ครับเมื่อพูดถึงวันขอบคุณพระเจ้าแล้ว ก็จะไม่พูดถึง Black Friday ก็ไม่ได้ เพราะถือว่าเป็นเทศกาลลดแลกแจกแถมชนิดล้างสต็อกในร้าน โดยตรงกับวันศุกร์ถัดจากวันขอบคุณพระเจ้า จุดประสงค์ของวันนี้คือการเคลียร์ร้านเพื่อรอรับสินค้าล็อตใหม่สำหรับขายในช่วงเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ตลอด 1 เดือนถัดจากนี้ เทศกาลนี้ถือเป็นการกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยสำหรับคนทั่วไปอย่างยิ่ง เพราะจากโปรโมชั่นของร้านค้าต่างๆ ตั้งแต่ตลาดนัดยันเว็บไซต์ขายของออนไลน์ทำโปรโมชั่นลดแลกแจกแถม หวังดึงลูกค้าสายช็อปทั้งหลาย และแน่นอนว่าตลอดวัน Black Friday เศรษฐกิจในอเมริกาจะมีเงินสะพัดอย่างมาก โดยจากข้อมูลในปี 2018 คนอเมริกันจับจ่ายใช้สอยกันมากกว่า 717 พันล้านดอลลาร์ หรือเท่ากับ 21 ล้านล้านบาทเลยทีเดียว สำหรับคนไทย แม้ว่าเทศกาลนี้จะไม่ใช่ประเพณีปฏิบัติในประเทศไทย แต่คนบางกลุ่มก็ได้รับอานิสงส์นี้ไปด้วย เช่น เหล่าเกมเมอร์ที่รอวันเกมลดราคากระหน่ำในเว็บ Steam ตลอดสัปดาห์ดังกล่าว หรือสายช็อปที่รอซื้อของราคาถูกในเว็บ eBay หรือ Amazon นั่นเอง ทั้งหมดนี้คือ Recounted ในตอนที่ 3 พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ A Day Bulletin Podcast Conversations for All.